สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ช่อง JC คาวิ่งนะครับมีผลงานมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้เรามีผลงานนะครับที่ แกะสลักมาจากรากไม้ชนิดหนึ่งนะครับเอารากไม้มาแกะครับเพื่อทำเป็นวัตถุมงคลนะครับผมเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาจากรากไม้นะครับ ในงานนะครับที่ได้แกะสร้างขึ้นมาครับเป็นวัตถุมงคลนะครับจำนวน108องค์นะครับ เป็นพระปิดตา108องค์นะครับ งานพวกนี้นะครับไม้พวกนี้เป็นรากไม้ครับจะแกะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ารากไม้นั้นที่ตอนเรานำมานั้นเอารากสดมานะครับ และทีนี้พอรากสดปุ๊บก็ต้องตากแดดให้แห้งครับ แล้วการแกะสลักนั้นไม้พวกนี้จะเป็นขนนะครับแล้วก็แกะเนี่ย มันจะติดดอกแกะนะครับมาเป็นขนแล้วก็ต้องใช้ความพยายามในการแกะนะครับการแกะไม้พวกนี้นะครับแกะเสร็จแล้วก็ต้องใช้กระดาษทรายหยาบ และกระดาษทรายน้ำขัดให้เรียบครับเพื่อพื้นผิวเรียบ ลบ ขนต่างๆนะครับที่เป็นรอยขนขุยๆนะครับ นี่ครับลักษณะใกล้ๆจะเป็นขนขุยๆนะครับ แต่ไม้พวกนี้ลักษณะเบานะครับ เป็นการที่แกะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับไม้เบาและไม้เนื้ออ่อนนะครับและไม้เป็นขนเป็นเส้นนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับฝากติดตามผลงานช่อง JC คาวิ่งนะครับวันนี้เราได้จัดสร้างพระปิดตาจากรากไม้มงคลนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานช่อง JC คาวิ่งนะครับ ขอบคุณครับ